ขอบคุณและสวัสดีครับ
ยูโรถ่ายรูปหน่อย ยูโรถ่ายรูปหน่อยลูก
น้องอุ้งอิงน้อง อุ้งอิง น้องอีหลาน้อย คนหุ่นอีหลาเลย อีหลาคนนั้นลูกหลาน น้องอายุเท่าไหร่ โอ้ เก่งหอบฟันมาหนา อุ้งอิงน้อย แต่ไทยก็มึงยังไง
คนแถวนี้หลายนะเนี่ย ถ้าไปแดงเมื่อไหร่
มันมาจาก
เฮ้ยงานกับโรงงาน
หอบไปโรงงานค่ะ บ่ได้เฮ็ดงานอยู่แถวนี้จ้ะ อยู่ชลบุรีจ้ะ
มาไกลแท้ ผู้พอดีชลบุรีเพิ่นมา
บรรยากาศเก่าๆค่ะ เวลาแล้วแต่บ่ยอมราจ้ะ บรรยากาศเก่าๆ เวลาแล้วก็บ่ยอมราจ้ะ
ไม่ยอมกลับนะครับ FC ไม่ยอมกลับ
ไม่ยอมกลับจ้ะ
แจ็คลาน้อย
เอาโทรศัพท์มันไปเลย ไม่ได้ให้ตังค์อีกนะให้ตังค์ผู้จัดการ พอใจแล้วนะพอใจแล้วนะ เข้าบ้างนะ
พ่อฮันนี่พ่อฮันนี่
สาว
พ่อนั่นแหละ พ่อ
อีหลามองมาทางนี้นะล่ะเออ พ่อแม่ไม่ไหน ยิ้มมาทางนี้หน่อย
ยิ้มมาทางนี้ หมออิงจะไปทางไหนวะ
หันมาทางนี้หน่อยแล้วอุ๋งอิ๋ง
ไปทาง
ทางนี้หน่อยลูกมาแล้วโอเคโอเคโอเค
ไปทางไหนกันเลยเขาเอินไปทางนั้นกันเลยลูก
เดี๋ยวให้ลูกชายไปปั้มเอาดิ
รับมาได้แล้วนะ
ไป
ว่าท่านแล้วจ้ะแม่ ว่าปีน่ะ
ครับ
โอ้ยบ่ลองเต้นเหมือนลอง ฮะ เอ้า เอามาลองอีกแล้วลองอีกแล้วไม่ได้แล้วหมออีกเนาะ จบแล้ว แล้วเพิ่งเห็นพี่พีเค โอ้ยตาย หมอนอิงใช่พี่พีเคไหมเนี่ย ใช่ไหมนี่ พี่พีเคไหมเนี่ยพีเคอะไรตายตายตายไม่ใช่ใช่ไหม
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตด้านหลังเวทีนะคะ
เห็นว่าไปมาแล้วตายตายตายอาแดกดากมาแล้ว
แดกดากมาแล้ว
พ่อมันมาแล้วเด้อเป้าตายเด้อการใช้มาแล้ว เออมารับลูกกลับแล้ว เทวดามันมาพาลูกคนไปแล้วมันจะรับเลยได้ป่ะ
ใครจ้ะ
กลับกลับว่าจะส่งเองดอก เพราะการใช้มาเอาลูกแล้ว ใช่เป้าใช้
ใครก็ไม่ออกมา
ตายเจละคนนี่โอ้ย
เอา
พี่พอแล้วแหละ
ไป
ผู้ได้ให้เงินไปให้ถือเลขสามตัวเด้อ คอยฝันมาเลยว่าอุ้งอิงก็บอกสามตัวคุณเด้อ
แม่ลำด้วย
เลขยังล่ะ
แม่ลำด้วย
เลขสามตัวยังล่ะ
จ้ะพ่อพูดจ้ะพ่อท่านฝัน
เอาคือบอกว่า คนบอกว่าฝันแล้ว
ก่อนกันใจมาลูก ไปเด้ โอ้ยเป็นหมดแล้วจ้ะ ดูแลสุขภาพด้วยนะลูก
ขอบคุณค่ะแม่
จ้า มาทางนี้
หมอนเอง
เด้อเลข
ตัวไหนนะครับตัวไหน
โอ้ย
ถามเราเบิ่ง
หมอนเองถ่ายรูปหน่อย
เกือบไม่ได้ขึ้นเตยล่าลูกมันจะได้
ถ่ายขึ้นมาเลยนะคะ
สามทีมุมเลยสามทีมุมเลย
ได้ค่ะแม่
ก็ฝาก
ไอ้ FC ว่าดึกขวดใจพี่หมอนสติ
ฝากข้ามบุญ
อยู่จนเตยแล้ว
พี่หมอนเองพี่หมอนขายให้เราไปที่แล้วคน
พอแล้วเนาะ
หลายเป็นไหนจ้า แบ่งพัน
บรรยากาศหลังเต้ยลานะคะ
แบตจะหมด
เต้ยลาแล้วแต่ว่าคนไม่ยอมลาจ้ะ คนไม่ยอมลา ไม่ยอมลงค่ะ คนต่อแถวถ่ายรูป อายะ
ใจเด้อพี่น้องครับแม่เราตาแดงกา
เดี๋ยวนึงนะจ้ะ
การใส่ถ่ายคลิปไปหนูจะจำซื้อได้
บรรยากาศในการเต้ยลานะคะทุกคน
จ้าซื้อหยังก่อน
หลังเต้ยลา
ลุงเสาลุงเสา
เดี๋ยวนี้มาอยู่นี่เดี๋ยวมา
ลุงเสาเสาเสาวันเสามาจ้ะ8,000 บาท500 บาท
จับมือหน่อยค่ะ
จับมือหน่อยค่ะ จับมือหน่อย
มาทางผีบ่จ้ะ
วันเอง
มาทางผีบ่จ้ะว่างอยู่เลยจ้ะ ถ้าสร้างคุณได้รูปมันหย่อนแสงก็เห็นหน้าเจ้าดิ ต้องมาทางผีได้ล่ะ แต่ว่าคันหันหลังหันหลังปุ๊บนี่บ่เห็นเลยดิเนี่ยคันหันหลังปุ๊บนี่บ่เห็นเลยดิ
มันเอง
มาทางนี้เลยก็ได้ค่ะมาทางนี้ทางนี้ถ่ายรูปสวยกว่าค่ะ
อีหลีอีหลีทางนี้ถ่ายรูปงามกว่า
เข้ามาเลยนะคะ
พ่อเสียงว่าไทยไหมแต่ มันแจ้งเอาไหมแถวอยู่ทางไหนเนาะบัตรครับ
เข้ามาเลยนะคะเข้ามาเลยค่ะ
ทางไหนสิทางไหนเนาะครับ
มาแล้วพี่ถ่ายให้
สวัสดีครับ ไปทั้งหมดบอกคิว
ไปเรื่อย
คิวทั้งคุณ
เรียบร้อย
ไปสู่ต่อทั้งคุณ
มาทางนี้เลยค่ะพี่อ้อมมาทางนี้เลยค่ะพ่อ ทางนี้ทายงามทางนี้ทายงามพ่อมานี่
เอามาต่อคิวเวลาลอย
ต่อคิวต่อคิว
ทางนี้ทาย
โน่นไปต่อคิวฝั่งนู้นเลย
จ้า
นี่เขาต่อคิวเสื้อสีส้มนะครับ
ต่อคิวต่อคิว
พ่อก็จะมาทางนี้เลยนะคะ
พี่น้องก็ไปผู้หญิงก็บ่ไปคือกันครับมื้อนี้
พระเจ้าเก็บห่านแล้วเด้อลูก
พี่น้องก็ไปผู้หญิงไปนะครับจองน้อย
โอเคเรียบร้อยค่ะ
เดินต่อสองรอบ
พระเจ้าเก็บห่านแล้วยังบ่ทันได้ไปอยู่
มา
ยังบ่ทันได้ยอมลงอยู่ค่ะทุกคนผู้คนพอคน
พี่เขาถ่ายก่อน
ขาต่อแถว ถ่ายรูปหลายแห่ง
โอเคค่ะ
มองมอง
เรียบร้อยค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ต่อคิวเนาะ
รอให้ทุกคนอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง
จ้ามองกล้องเลยค่ะมองกล้องเลยค่ะมองกล้องเลย
แนมกล้องเลยจ้าแนมกล้องเลยจ้าก
ล้องเลยค่ะ
วันนี้ก็
ขอบคุณค่ะ
เอฟซีเหมือน
จะรับกันจะรับกันเท่า
ยับเข้ามาพี่น้องใกล้แล้วใกล้แล้วปากก่อนแล้ว
ปากก่อนแล้ว
ปากก่อนแล้ว
เรียบร้อยค่ะขอบคุณค่ะ
มันมาเด้อ
เฮ้ยน้อยล่างหนาเร็ว
ไอ้
ปากก่อนแล้ว
สิโอ้โหอย่างเดียว
ได้จ้า
ในการใช่
จ้า
ล่ำเลย
ฮะ
นี่มาเห็นเจ้าเลย
โอ้ยจะไปอยู่ไสมา
เห็นเจ้า
เคยออก88 รอบคุณ
หัวไหล
ห้าแดกดาก
คืนน้ำเขา
ขึ้นอยู่
แม่น
เต้ยก็เต้ยก็สั่น
ครับพี่นะ
เอาไป
เอาอีหลายิงเดี๋ยวไว้พ่อแม่บ๊ายบายบ๊ายบาย
ขอสามภาพ
เดี๋ยวพบกันใหม่ค่ะ
ผมเองขอสามภาพโอ้โหดูเลยแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะโอ้โหแป๊บนึงติดหัว
เดี๋ยวพี่
ขอกล้องนี้ก่อนนะครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามอีกรูปนะครับหนึ่งสองสามครับ
ได้แล้ววัน
ได้แล้ว
โน่น
ไว้
จะด้วยฮักสาวอำเภอเหรียญเมียขายพ่อจะได้ ผมเจ็บ ขอบคุณหลายจ้ะฮักแข่งกัน ยังไปเรียนที่เรียน
เขาเก็บเวทีแล้วค่ะทุกคนดูดิ
โอเคไปที่นั่นล่ะ
จ้า
ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ขอให้ทุกคนถูกหวยสามตัวนะคะ
บ๊ายบายจ้าหวานอิง
บอกได้ถือก็บอกตัวชื่อเนาะ
ไปแล้ว